อิงล็อต อิงฟ้า ชาล็อต เสี่ยเบิ้ม คู่จิ้นสุดฟิน มิสแกรนด์ สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปกันนะคะ แอดมินอยากขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน PRvariety ได้ทำคลิปต่อๆไปอีกด้วยนะคะ อิงฟ้าชาล็อตนะคะมาแรงมากๆสำหรับกระแสคู่จิ้นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2022 ที่มีโมเมนต์ออกมาทำให้แฟนคลับจิกหมอนและกรี๊ดกันตลอดเลยค่ะ โดยคลิปนี้นะคะจะมาเล่าระหว่างอมรินทร์ออนไลน์ที่เคยสัมภาษณ์กับทั้งคู่นะคะ ณ จุดนี้เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรที่เกินเลยกันนะคะ เป็นแค่โมเมนต์น่ารักสร้างความสุขให้กับกลุ่มหลายๆคนค่ะ โดยส่วนตัวอิงฟ้านะคะ เป็นคนที่ชอบได้หลายเพศไม่จำกัดเพศ เขาเนี่ยบอกว่าอยู่ที่ความสบายใจนะคะ เคยคบผู้หญิงด้วย แต่ถ้าเป็นชาล็อตก็เปิดใจนะคะ อิงฟ้าบอกอีกว่าชาล็อตเนี่ยเขาเป็นคนน่ารัก มีความเป็นตัวเองสูง ความสัมพันธ์ตอนนี้ทั้งคู่ก็เป็นพี่น้องกันค่ะ มุมมองของอิงฟ้าเรื่อง LGBTQ นะคะ เขามองว่าเป็นเรื่องปกติมากๆค่ะ คนเราเกิดมาทั้งทีอย่าไปจำกัดเพศ ว่าความรักจะต้องเป็นเฉพาะเพศไหน มันอยู่ที่รสนิยมและความชอบของคนคนนั้นค่ะ ความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอ ความรู้สึกส่วนตัวของอิงฟ้าตอนนี้ที่มีกับน้องนะคะ ก็บอกว่าชอบละกัน ชอบในที่น้องเป็นน้อง ชอบก็เพราะว่าชาล็อตน่ารัก มีโมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยกันค่ะ ด้านชาล็อตออสตินนะคะ ก็ได้บอกว่าหนูรู้สึกโอเคและมีความสุข เพราะว่าคนที่เข้ามาดูเขาก็มีความสุข หนูก็แฮปปี้ ทุกอย่างมันต้องเปิดกว้างและ open ไม่ได้บอกว่าหนูกับพี่ฟ้าเป็นแฟนกัน คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันเป็นธรรมชาติมากๆ ไม่ได้ฝืนธรรมชาติเลยค่ะ เวลาหนูเขินหนูก็เขินจริง เราไม่ได้ข้ามเส้นกัน พี่เขาก็ไม่ข้ามเส้นหนู หนูก็ไม่ข้ามเส้นพี่เขานะคะ จิ้นกันแบบให้เกียรติกัน โดยที่แฟนคลับก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเช่นกันค่ะ ก็สำหรับคู่นี้เราก็ไปลุ้นกันต่อเอาเองนะคะ และทั้งคู่เนี่ยก็อยากขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่คอย support กัน คอยให้กำลังใจ และก็เอาคลิปไปตัดสั้นๆ น่ารักน่ารักหรือโมเมนต์จังหวะที่เขาพูดคุยกันทำอะไรกันก็น่ารักมากๆเลยสำหรับคู่อิงล็อตค่ะ ยังไงแล้วก็ใครอยากดูความน่ารักความจิ้นความฟิน ก็เข้าไปดูในแฮชแท็กกันได้เลยนะคะ พิมพ์ได้เลยแฮชแท็กอิงล็อตนั่นเองค่ะ สำหรับ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset